และโครงการพัฒนาต่างๆ ในยุคนั้นด้วย แต่ทุกตำนานมีวันสิ้นสุด จุดจบของกำนันเป๊าะไม่ได้มาจากเรื่องเล่าสีเทาเหล่านั้นโดยตรง แต่มาจากคดีทุจริตที่ดินเขาไม้แก้ว และคดีจ้างวานฆ่า ซึ่งนี่อาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่บอกเราว่า สามเหลี่ยมอำนาจที่เคยค้ำจุนเขาอยู่นั้น มันไม่ได้มั่นคงตลอดไป แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ ถ้าเกมที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ข้างในล่ะครับ แต่อยู่ที่ประตูหน้าบ้านที่จังหวัดตราด มันคือเกมของเจ้าพ่อสไตล์อินเตอร์ ที่ไม่ได้ต้องการจะครองเมือง แต่ต้องการจะคุมประตู มันคือตำนานของราชาผู้คุมประตู ที่มีฟันเฟืองตัวสำคัญคือลียงพัดหรือที่รู้จักกันในนาม เจ้าพ่อเกาะกง ลียงพัดชายผู้ถูกสหรัฐยึดทรัพย์และคว่ำบาตรข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชน ใช้แรงงานต่างด้าวก่ออาชญากรรมไซเบอร์ คือมหาเศรษฐี และผู้ทรงอิทธิพลระดับสูงของฝั่งกัมพูชา เจ้าของอาณาจักรคาสิโนและเขตเศรษฐกิจพิเศษ และแน่นอนครับว่าประตูชายแดนทั้งทางบกและทางทะเล มันจะถูกเปิดออกเองไม่ได้ ถ้าผู้คุมประตูในเครื่องแบบไม่ได้รับส่วนแบ่งธุรกิจน้ำมันเถื่อน และการค้าของหนีภาษีทางน้ำเหล่านี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้ากองกำลังที่ดูแลน่านน้ำไม่ทำเป็นมองไม่เห็น นี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดของผลประโยชน์ร่วมกันครับ ชาว ThaiMyth ครับ แม้ว่าทั้งสองอาณาจักรจะไม่ได้ทำงานร่วมกันโดยตรง แต่อาณาจักรของพวกเขา มันคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน คนหนึ่งคุมหน้าร้านและศูนย์กลางโลจิสติกในขณะที่อีกคนคุมหลังร้านและประตูนำเข้า เมื่อทั้งสองส่วนทำงานสอดประสานกัน มันจึงกลายเป็น supply chain สีเทาที่สมบูรณ์แบบที่สุด และสิ่งที่ทำให้ตำนานของพวกเขายิ่งใหญ่และคงกระพันมาได้นานขนาดนี้ ก็คือสามเสาค้ำยันอำนาจที่แข็งแกร่งดุจหินผา เสาต้นแรกคือเจ้าพ่อที่กุมอำนาจเงินและอำนาจมืด เสาต้นที่สองคือนักการเมืองที่กุมอำนาจรัฐและกฎหมาย และเสาต้นที่สามคือนายทหารที่กุมอำนาจปืนและชายแดน เมื่อสามเสานี้ค้ำยันซึ่งกันและกัน มันจึงกลายเป็นโครงสร้างที่ยากที่จะมีใครโค่นล้มได้ และนี่แหละครับชาว ThaiMyth คือรากเหง้าที่แท้จริงของปัญหาทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เป็นมรดกบาปที่ถูกสร้างและสืบทอดกันมานานหลายสิบปี แต่คำถามที่น่าคิดกว่าก็คือ คุณคิดว่าสามเหลี่ยมอำนาจที่ถูกสร้างขึ้นในยุคของเจ้าพ่อนั้น ในปัจจุบันมันได้หายไปแล้ว หรือมันแค่อัปเกรดตัวเองให้อยู่ยงคงกระพันยิ่งกว่าเดิม ชาว ThaiMyth ว่ามันเป็นแบบไหนครับ